สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลิป สุ่ม คุกกี้ตัวใหม่เนาะ ชื่อคุกกี้อะไรแล้วนะ เป็นคุกกี้รสวุ้นสาหร่ายเนาะ ซึ่ง วันนี้เราก็จะสุ่มด้วยเพชรของเราทั้งหมดเลย ก็จะ มีประมาณสองหมื่น สองหมื่นกว่าเพชร มาดูกันว่าจะได้กี่ดาว ข้ามไปเลยข้ามไปเลย อันนี้ก็คือมารับของ อ่าประจำวัน นี่ สองหมื่นสี่พันเพชรนะทุกคน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยไม่รู้ว่าจะได้กี่ดาว มาลุ้นกันเลย รอบแรกจะมาเลยไหม อ่า จะฟื้นหัวใจ ปึ๊บ มาดูกันว่าจะได้กี่ดาว ปึ๊บตัวแรกมาเลยไหม ยังไม่มานะ อ่านตัวต่อไป แลแล เดวิล ตันละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ใช่เลยไหม ใช่คุกกี้ตัวใหม่เลยไหม อ้าว คาซีคุ้นคุ้น อ่าแบล็กเลมอนเเลิศ ไปต่อจ้ารอบที่สอง อ่ะหน้าแบบนี้กดข้าม skip จบ อ่ะรอบที่สาม รอบที่สามมาหรือยังนะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ตัวอะไรเนี่ย ปรึ้งในตัวหนึ่งเนาะเป็น epic ฟืบ ตัวแรกทำไมใช้ยังไม่ใช่มาแล้ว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 ใช่ไหม
ดูน่ากินจัง
อ่าดูน่ากินจัง ใช่ละอันนี้ก็คือวุ้นสาหร่าย ดูน่ากลัวน่ากลัวเนาะคาซีน ฝือมีกระจกข้างหลังคือกระจก
ขอของอร่อยอร่อย
ชึ่ง
เยอะเยอะ
นี่ได้มาหนึ่งตัวละหนึ่งตัวละ เรื่องได้เศษคุกกี้รส อ่าได้เศษคุกกี้ legend กับเศษคุกกี้ super epic เยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าปะ รอบที่หกได้มาอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ้งเฮ้ยได้สองตัว สองตัวได้ตัวอะไรบ้าง มาลงกันมาลงกัน ชื่อไม่เลยตัวแรกก็ epic เลย ฟัง อันนี้อะไรเนี่ย คือ น้องแก่นะ กิโลปุยฝ้าย ได้เสร็จคุกกี้ อืม เจ้าหญิง กาหารทริโซ ฟืบ เอ้า ไม่ใช่น้องมะกอกหรือเปล่า นี่น้องอะไรอ่ะ ฟืบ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  อ๋อเป็นมัทฉะ สรุปก็คือไม่ได้จ้ะ ข้ออีก จริงๆสองหมื่นสี่นะว่าควรได้ประมาณสองดาวเนาะทุกคน อัดคลิปที่บ้านนอกก็อาจจะแบบเสียงรบกวนเยอะนิดนึง หรือ ว่ายังไง ผู้ดักคีได้เป็นเศษมานะไม่ได้เป็นตัวหรอก จึบ อ่าได้มาอีกดาวหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็คือได้แค่สองดาวนี่แหละ ไม่ได้ดาวเดียว ได้มาอีกตัวหนึ่ง ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ได้อีปีกมาตัวหนึ่ง คัสตาร์ด ฟืบฟืบฟืบ อ่ะไม่ได้จบ แมงกะพรุน ชาลฟริช จบ สรุปก็คือสองหมื่นสี่ได้แค่ดาวเดียว ไอ้บา มาดูผลประกอบการก็คือ
อืม
สรุปวันนี้เราได้แค่น้องวุ้นสลายแค่ดาวเดียว ตั้งสองหมื่นสี่พันเมตรนะคุณมันต้องได้สักสองดาวอ่ะ
เหมือนจะดีเลย
ได้อีกตัวหนึ่งก็จะได้ประมาณสองดาวเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะทุกคน ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ